ขึ้นศาลฟ้องฉ่ำเป็นชู้กันไอ้ใครที่แบบเล่นชู้ก็เตรียมไว้ต่อไปเราจะเห็น LGBTQ ถูกฟ้องข้อหาเป็นชู้
มา
ไม่ใช่สวีทเพราะว่า ของหนูกับแฟนอ่ะเราไม่ได้อยู่ด้วยกันยังไม่ได้อยู่ด้วยกันแฟนเขาเป็นครูค่ะปีนี้เขาฝึกสอนแล้วก็นานๆทีอย่างเดือนหรือ2 เดือนน่ะหนูจะได้มีโอกาสเจอเขาทีนึงฉะนั้นพอเจอกันมันก็ต้อง feeling นิดนึงนะคะอดอยากปากแห้งมันก็ต้อง
แต่เวลาเขาแซวเรา
ใช่ไหมครับ
เราลุงไหนเราไม่ได้โกรธใช่ไหม
ไม่ให้โกรธเรียกหนูเจ๊หนูอะไรก็ไม่โกรธ
ล่าสุดเรียกผัวด้วย
ล่าสุดแต่งตัววันนี้นางบอกว่าสวยเหมือนเทวดา หนูก็จะพูดว่าเทวดาบ้าน หนูว่าอย่างนี้แหละดีมันจะได้คบกันได้นาน
หยอกกันแบบนี้มีการโกรธจริงหรืองอน
ๆโกรธจริงไม่เคยมีเพราะว่ารู้กันอยู่ด้วยกันแล้วหนูชอบให้เขาเป็นแบบนี้ด้วยนะก็แสดงว่าถ้าเขากล้าหยอกเราได้ล้อเราได้หรือเอาเราไป โพสต์ในโซเชียลในอะไรแสดงว่าเขา อะไรนะคะ
ชอบแซวเราอ่ะ
ใช่หนูรู้สึกว่าแบบนี้ดีกว่าเขาไม่กล้าเขาอายดีกว่าการที่แฟนเราอายที่จะพูดถึงเรา อย่าไปกลัวแฟนที่แบบแกล้งเราโพสต์ว่าเราดีอะไรอย่างเงี้ยเลย
มีโอกาสจะยกขันหมากไปขอเขา
จงกลัวแฟนที่แบบอายที่จะพูดถึงเราดีกว่า
มีโอกาสยกขันหมากไปขอเขาเลยไหมคะ
หนูว่ามีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้เพราะว่า ล่าสุดนางที่หนูโพสต์แซวว่าพร้อมจดทะเบียนสมรสแล้วนางก็บอกว่าอยากได้ก็มาขอ ก็ไม่ติดนะคะ อย่างละ10
สิคะ
เงิน10 ล้านอะไรวะ
แม่บุญทุ่ม
พูดเล่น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 
ขอบคุณค่ะ